ยกหนึ่งครับ ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทย กับปานเพชร ส.นฤมล ดอนคิงนี่ก็เดินเข้าหา ปานเพชรนะครับสวนหมัดกัน ดอนคิงก็เลยต่อ นี่ก็ วันนี้ลุมพินีวันลุมพินีครั้งที่เจ็ดสิบสี่ครับมามาถูกน็อกกันรวดเลยครับ วันศุกร์ที่เก้าสิงหาคม มีแต่ยกหนึ่งกับยกสองยังไม่มียกสามเลย ลองดูว่าจะมีไหม อืม ดอนคิงนี่เห็นหน้านะครับ ปานเพชรหันหลัง นี่เป็นยกแรกอ๋อแม่เหวี่ยงหมัดนี่หวาดเสียวเหมือนกันครับสวิงมาเนี่ย อ่าอ่า จังหวะจังหวะจริงๆลูกนี้พีดีเคลียร์ล้ม อ่าไม่มีอะไร ขอโทษขอโพยกันไป ปานเพชรเตะเลยหัวเลย อ่าปานเพชรพยายามจะหักศอก ดอนคิงเข้าหา อ่าลาก ต่ออ้าว ยกหนึ่งอีกแล้วครับ มา ครับ ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทย ทิ่มปานเพชรลงไปหงายเลยครับ คามุมครับยกแรก ยกหนึ่งอีกแล้วครับวันนี้มวยสูครับน็อกยกหนึ่งกับยกสอง ก็จบกรรมการไม่นับด้วยนะครับ สงสัยเห็นว่าโดนจังไม่นับครับ แต่ว่ายังพอรู้สติครับก็จบยกหนึ่งครับ ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยก็ชนะดอน อะไรนะปานเพชรสอนนั้นมนไปในยกแรกครับ